สวัสดีครับ ผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เสนอข่าว เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันโทหญิงสหิตถา คุ้มอักษร ประธานชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับจิตอาสา 904 จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ และร่วมกันเก็บขยะบริเวณริมชายหาด รวมทั้งร่วมกันปล่อยเต่าลงทะเลเพื่อคืนสู่ธรรมชาติ ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน